บายบายด้วยบายบายแม่ด้วยบายบาย เออ เออ เออเออ เออ เอออ่ะบาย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  เออบาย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  บายบาย เออหมุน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  เออไม่ได้เล่น ให้มันหมุนมาได้ เออ นี่ เออ เอินเอินเบิร์นเบิร์นนี่เราเบิร์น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  ป่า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  เออ